วันนี้ร้านตั๊กการเกษตรมีสินค้ามานำเสนอเมโทร ชื่อสามัญอะซอกซีสโตรบิน เป็นสารที่ป้องกันและกำจัดเชื้อราที่มีประสิทธิภาพสูง ออกฤทธิ์ ป้องกัน เชื้อราและยับยั้งเชื้อราได้ดี เรามาดูประโยชน์ ถ้าเป็นดอกดาวเรืองก็คือโรคหน้าเน่าดอกเน่า ราสนิมใบจุดในดอกดาวเรือง ถ้าเป็นในพริกก็คือโรคแอนแทรโนสกุ้งแห้งโรคยอดเน่า เปียกราขนแมว โรคราแป้งในพริก ถ้าเป็น พืชตระกูล แตงก็คือโรคเถาแตกยางไหลโรคราแป้งราน้ำค้างราใบจุดนะแล้วก็ยัง ป้องกันกำจัดเชื้อราได้อีก หลากหลาย ถ้าเป็นมะม่วง ก็โรคแอนแทรโนสถ้าเป็นลำไยโรคแอนแทรโนสราเข้าช่อราดำเขาจะใช้ถ้าเป็นช่วงก่อนเก็บลำไยเขาก็จะใช้ ทอกซิโตบินในการขัดผิวลำไยนะคะส่วนเป็นถ้าเป็นพืชตระกูลผักกินใบ ก็จะเป็นป้องกันและกำจัดยับยั้งเชื้อราโรคใบจุด ถ้าเป็น มะระใช้ได้ดีเลยในโรคราน้ำค้างและราแป้ง ส่วน ในนาข้าวใช้ใน โรคกาบใบแห้งได้ดีเลยเมโทสารอะทอกซิโตบินนะคะทางร้านตั๊กการเกษตรมีขนาด 250 ซีซี อัตราการใช้ 10-20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ในราคา 250 บาท ถ้าลูกค้าหรือเกษตรกรคนไหนสนใจสามารถทักแชทหรือโทรมาได้เลยค่ะ ร้านเรามีจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาค่ะ